มาอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องนี้ก็เป็นประเด็นตั้งแต่เมื่อวานนะครับกรณีผู้ใหญ่บ้าน ที่บางบัวทองฮะตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับไม่สนคำสั่งพรกฉุกเฉินของรัฐบาลนะครับจัดงานรดน้ำดำหัวปีใหม่ไทยนะครับนี่ฮะ ล่าสุดครับทาง ดร.สุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะครับก็ได้ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัด หลังมีภาพข่าวแล้วก็คลิปวิดีโอผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางบัวทองจัดงานสงกรานต์รดน้ำดำหัวกันครับก็ สั่งให้จังหวัดเนี่ยตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบฮะเพื่อเป็นไปตามคำสั่งของรัฐบาลในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะแล้วก็ตามพรกฉุกเฉินด้วยนะครับก็ เนื่องจากว่า เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย มีการรดน้ำดำหัวกันนะแต่ว่าเหมือนมีคนไปสอบถามทางผู้ใหญ่บ้านแล้วนะเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้จะจัดนะ
ครับ
ไม่ได้คิดจะจัดนะครับเพียงแต่ว่า คนที่มาหาเนี่ยก็เอาหน่อยนะ
เหมือนเข้ามาทำงานพอดีเห็นผู้
มาทำงานเห็นพอดีไงแล้วก็ทำเป็นทุกปีแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรไงก็อยู่กันแค่บน อะไรอะ บนที่ทำการอะเล็กๆนะแต่พอมันเป็นรูปเป็นคลิปหลุดไปทางโซเชียลมีเดีย ก็เรียบร้อยครับ
ก็เหมือนเบื้องต้นก็แจ้งมาว่า เหมือนพอใช้เวลาประมาณสัก5 ถึง 10 แป๊บเดียวเขาบอกแป๊บเดียวแล้วก็บอกขออนุญาตแล้วผู้ใหญ่ก็ไม่ยอมนะตอนแรกๆครับ
แป๊บเดียว ทีแรกผู้ใหญ่ก็ไม่ยอม บอกผมก็ไม่เอาผมก็บอกว่าไม่เอาอย่าเดี๋ยวมันจะผิดพรก.แต่ว่าก็ฝืนเรียกว่าฝืนความต้องการไม่ได้อะเอานิดหน่อยนะท่าน
เออ ถือไม่ได้ แต่ส่วนกลุ่มผู้ลดก็อ้างว่าใช้เวลา ประมาณ5 นาทีบอกว่าพอเสร็จก็ขออนุญาตกลับไปทำงานกันต่อ
จริงๆถ้าเหตุการณ์ปกติมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ มันเกิดโรคระบาดเนี่ยเขาก็ป้องกันทุกวิถีทางนะครับนี่ฮะก็เป็นเนี่ยที่เขาอ้างตามประกาศของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเรื่องนี้เกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์เนี่ยฮะงดเว้นการจัดงานสงกรานต์ทุกระดับงดเว้นการเดินทางกลับภูมิลำเนางดเว้นการรดน้ำขอพรญาติผู้ใหญ่ทุกกรณีเนี่ยฮะงดเว้นการร่วมกิจกรรมคนหมู่มากพวกเนี้ย แล้วก็มีแนวปฏิบัติด้วยถ้าจะส่งน้ำก็ให้ส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านนะครับแต่ถ้าขอพรพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ก็ต้องห่างกัน 1-2 เมตรประมาณนี้เขาต้องมีข้อกำหนดหมดยังไงก็ตามก็ถือว่า ผิดตามประกาศของกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็พรกฉุกเฉินด้วยนี่ครับ ว่ากันไปนะครับ